สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมากนะคะ ก็ล่วงเลยไปแล้วประมาณ สาม เดือนนะคะ พอดีทางกลุ่มเรานะคะ ได้จัดระบบระเบียบการออนแอร์ใหม่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านที่ได้เข้ามาฟังครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือที่ได้ติดตามมานะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่ยังคิดถึงอาจารย์แอ้เสมอมา ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือคอมเมนต์ใน YouTube เก่าๆนะคะ อาจารย์แอ้ได้ไปเปิดอ่านดูแล้วบ้างนะคะ ก็ขอบคุณที่ยังคิดถึงกัน ขอบคุณที่ยังยังถามถึงกันนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันนะคะ ก็ ทุกท่านบางบางท่านยังเข้าร่วมกลุ่มไลน์ยังไม่เป็นนะคะ ก็ ถ้าท่านใดอยากจะเข้าร่วมกลุ่มนะคะ ทางกลุ่มเราก็ยังให้เข้าฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดิม แอดไลน์ตาม ไอ ดี ข้างล่างนี้นะคะ หรือพิมพ์คอมเมนต์ไว้ก็ได้ค่ะว่าเข้าไม่เป็นทำยังไงคะอาจารย์ เดี๋ยวจะอาจารย์จะเข้าไปตอบให้นะคะ แล้วก็หรือมีทีมงานเข้าไปช่วยกันนะคะ ก็ การเข้าร่วมกลุ่มมีกฎกติกาทำตามกฎกติกามันไม่ยากเลยนะคะ ก็ถ้าท่านใดรับกฎกติกาของเราได้ก็เข้าได้เลยนะคะ หรือท่านใดบอกอาจารย์มันยุ่งยากจังเลยกฎของอาจารย์มีแค่สามข้อเองนะคะ อยากจะรู้ว่าเป็นกฎอะไรก็ลองแอดไลน์แล้วก็พิมพ์แจ้งกับทีมงานนะคะ แล้วเดี๋ยวทางเราจะอธิบายกฎเกณฑ์ของเราทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ถ้ามีการเก็บค่าใช้จ่ายอันนั้นไม่ใช่ทางกลุ่มตักศิลานะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็พิจารณาด้วยนะคะว่าทางกลุ่มเราหรือเปล่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น การเข้ากลุ่ม จะมีดาวเด่นในแต่ละวันของอาจารย์ท่านอื่น วิเคราะห์ตั้งแต่เช้ายันดึกเลย ก็คุณพี่ลองเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังติดตามอาจารย์ ยังยังคิดถึงเสียงแบบนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้อาจารย์แอ้แบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทุกๆคลิปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ก็วันนี้เรามาเริ่มดาวเด่นหกดวงประจำวันเหมือนที่เราคุ้นเคยกันนะคะ ส่วนท่านใดที่อยู่ในกลุ่มไลน์แล้ว ก็ได้รับโชคกันทุกวันอยู่แล้วอย่างที่เรารับรู้กันนะคะ เพราะว่าในตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมาอาจารย์ไม่ได้ on air YouTube แต่ในกลุ่ม ไลน์ อาจารย์ยังให้ดาวเด่นทุกวันอยู่นะคะ ก็มีบางท่านที่ติดตามอาจารย์แอ้มาโดยตลอดได้รับโชคได้รับลาภกันตามกำลังของเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์บอกอยู่เสมอว่า มันอยู่ที่เรา มันไม่ได้อยู่ที่ใครนะคะ ทุกอย่างโปรดใช้วิจารณญาณ แล้วก็การเสี่ยงโชค คือเราเอาตามกำลังเราบาทเดียวก็เสียวได้ตามสโลแกนอาจารย์แอ้เสมอมานะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ ดาวเด่นหกดวงเช่นเดิม มีทีมงานส่งซิกมาค่ะ อาจารย์พูดช้าๆหน่อย โอเคนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันที่ดาวเด่นหกดวงประจำวันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ดาวดวงแรกค่ะ คือ ดาวสามหรือดาวอังคารนะคะ อยู่ในตำแหน่งเพชฌฆาตฤกษ์ เกาะอยู่นวางลูกที่แปดนะคะ มีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางนะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวสี่ ดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์ เกาะอยู่นวางลูกที่หก มีดาวสี่หรือดาวพุธเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวห้า ดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งเทวีโชค เกาะอยู่นวางลูกที่สาม มีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์นะคะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวหกค่ะ ดาวหกหรือดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ด มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปูเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวแปดหรือดาวราหูนะคะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นนิจ เกาะอยู่นวางลูกที่ห้า มีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวศูนย์ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์ เกาะอยู่นวางลูกที่แปด มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกนะคะ เป็นประจำทุกๆครั้ง ย้อนเวลากลับไปอาจารย์จากหกดวงอาจารย์แอ้จะคัดออกมาเหลือสี่ดวง แต่วันนี้อาจารย์แอ้ขออนุญาตนะคะ จะคัดออกมาที่อาจารย์แอ้ชอบเพียงดวงเดียว ถ้าท่านใดอยากจะได้แบบเจาะลึก หรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ที่อาจารย์แอ้เคยให้มาก็กดร่วมกลุ่มเข้าไลน์ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น วันนี้อาจารย์แอ้ให้เด่นตัวเดียวนะคะ ที่ชอบเลย คือดาวศูนย์ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์ ซึ่งยังได้นวางปูเอกด้วยนะคะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งนะคะ แล้วก็ระหว่างวันถ้าท่านใดที่อยู่ในกลุ่มไลน์อาจารย์แอ้ก็จะมีเจาะ เอ่อตามช่วงเวลาให้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นเพิ่มเติม ซึ่งมันจะอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เยอะหน่อย ถ้าท่านใดที่สนใจตรงนี้ กดแอดไลน์ ไอ ดี ตามข้างล่างนี้เข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง พิมพ์คอมเมนต์นะคะ อยากจะ พูดคุยกับอาจารย์ก็พิมพ์ใต้ YouTube ได้เลย ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พูดคุยกันได้ ทักทายกันได้นะคะ ก็เราก็จะมาพบกับคลิปรายวันแบบนี้ กับอาจารย์แอ้ กับอาจารย์ท่านอื่นในตักศิลาของเรานะคะ ด้วยเนื่องสถานการณ์โควิดนะคะ เรายังต้อง เอ่อตอนนี้สถาบันยังยังปิดอยู่นะคะ แต่ก็เราจะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกให้ทุกท่านได้รับฟังและรับชมกันนะคะ แล้วก็ ช่อง YouTube ของเรานะคะ เอ่อได้เปลี่ยนเป็นนะคะ เลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะคะ ก็ให้ทุกท่านกดติดตามไว้นะคะ เลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะคะ เดี๋ยวจะมีรูปตัวอย่างของหน้าหน้าเอ่อ YouTube ไว้ให้แปะไว้ด้านล่างนะคะ ก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจดีๆ ที่ผ่านมาโดยตลอด แล้วก็ยังถามไถ่ถึงอาจารย์นะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ